ครับสวัสดีพี่นานาทุกท่านนะครับ เช้านี้จะไปรับตัวเจ้าโฮ่ครับผม เมื่อคืน โทรไปจีบอีกรอบนึงนะครับโอ้โหใจอ่อนจนได้ครับ นี่ครับเตรียมกรงไว้แล้วกรงใบนี้ผมทำเองนะครับ ยิงทำไว้ประมาณแปดเก้าใบนะครับใบหนึ่งยังไม่เสร็จ นี่ครับที่ใส่อยู่นี่ก็ใช่นะครับ ผมทำเองครับที่ว่าจะให้ดูเลยไม่ได้ให้ดูนะครับนี่ แล้วก็อยู่ เล้าไก่อีกนะครับมีอีก นี่ครับ ทำเองนี่ นี่เอาหัวกึ่งใส่อย่างดีเลยครับคืนยังไม่เสร็จอีกครับนี้ก็จะทำถาดรองขี้ครับ ขดลวดไว้ เดี๋ยวถาดรองขี้แล้วก็ กระป๋องอาหารกระป๋องน้ำกระป๋องดินนะครับ เดี๋ยวจะไปรับตัวเช้านี้ครับเดี๋ยวรอชมนะครับ โอ้โห ใจอ่อนจนได้ครับจะไม่ขาย รอเอาจนได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะ เดินทางไปรับตัวครับเอาพะเนียดไปใส่เอานะครับ เจ้าโห่ครับนกหมานนกหมานสามกุกห้อยนะครับ ตื้อเอาจนได้ครับผม ขอบคุณท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับ เมื่อคืนเอะใจไงไม่รู้ครับโทรไปอีกรอบนึงครับ จนใจอ่อนครับ ราคาแรงแค่ไหนก็สู้นะครับถ้าผมถูกใจแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวรอชมตอนไปรับที่บ้านนะครับ ครับถึงบ้านเกแล้วนะครับอันนี้นกเฉลยเฉลยของมันนะครับได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งขันคูแล้วนะครับ อู้ผมดูแล้วมัน โอ้สุดยอดครับลาย ดูครับแตกง่าม สนับสนับปีกแตกง่ามแข้งนี่ ผมมองไม่ผิดน่าจะแตกตลอดนะครับตัวเนี้ย เนี่ยดูครับนกเฉลยประมาณอาทิตย์นะครับนี่ครับ ขนนี่โอ้โหอย่างกับนก อย่างกับนกเก่าในกรงอะครับดูครับ นี่ครับนกถ้ามันจะเป็นต่อนี่ครับดู เมื่อเช้าก็ขันนะครับแกว่า เสียงเล็กนะครับตัวนี้ แกให้ผมนะครับ จะเอาไอ้โฮ่ครับเดี๋ยวไปดูไอ้โฮ่นะครับ ตัวนี้สุดยอดครับ นั่นนะครับเจ้าโฮ่เจ้าโฮ่ มันยังบดบดอยู่นกมันยังหดหดอยู่มาเช้า
เออ
<laughs> โยนแล้วนะครับสองสามสองสามอยู่เลยครับ เดี๋ยวลุงเขาก็ เอามานี่แหละครับนี่เอาพะเนียดใส่แล้ว นี่นะครับไอ้โฮ่
สไตล์มันลีลามันจะเป็นอย่างนี้
<laughs> โดดไปโดดมา
ใจเย็น
ใจเย็นๆว่างั้น
เออ
นู่นครับตัวนึงแกฝึกไว้นู่นนะครับ
เปลี่ยนมันจะเร่งขู่นกป่าแล้วก็เขา
หลิวเฟือง
จะเปลี่ยนเมแล้ว
อืม
พอมันออกป่าจะจัด
อันนี้ก็กระโดดไปโดดมาครับได้ยินเสียงนกป่า สไตล์เขาครับ <laughs> ไอ้โฮ่ไอ้โฮ่ อ่าขันคำนึงเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน เอาแล้วคูแล้ว ดูครับ ดูลีลาครับ
กูเรียกกูเรียก
โดดไปโดดมานะ ตัวเล็กๆครับนกตัวนี้ แต่หมัน คูแล้วเมื่อกี้ <laughs> อืม
ชอบนกตลอด
ใช่ เมื่อคืนโทรจีบอยู่
โอ้นี่ก็เล่นวนก็เล่นมาโอ้
<laughs> ดูดู ดูดูมันลีลามัน โดดคูโดดคูครับ
แม่ทิ้งไปทิ้งขายนกต่อเก่งไปเสียดายเสียดายทุกวัน
อืม ดูครับ โดดคูโดดคูครับ ดูครับ โดดคูนี่ดูลีลา ลีลาการคูครับ อืม ตัวนู้นเรียกเลย
อ่ะเรียกแล้วเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังจะเปลี่ยนให้ฟัง
เรียกแล้ว นี่นะครับ นกหมานลีลาการคูครับดูครับ
เดี๋ยวให้ตัวนี้คูมาหลาย
ไม่เก่งแล้วครับ แต่หมาน นี่เฉลยมันเอามาให้มันคูให้ดูนะครับ ดูลีลา เออ เดี๋ยวจะไล่เข้าพะเนียดแล้วครับ โอ้ ดีใจครับวันนี้ เหมือนกับถูกหวยเลยครับ
ผมก็ยังได้
<laughs> ล้มกันยังจะคูอยู่นะ ดู โดดคูทุกกิ่ง ถ้าอยู่ในป่านี่คูทุกกิ่งครับนกแบบนี้ นี่โดดขึ้นรางอาหาร โอเคครับผม ให้ชมแค่นี้พอแล้วครับ นี่ครับ ปล่อยคารม เสียงโฮ่ๆนะครับ เออ ขัดแล้ว
วานนี้
ไอโฮ่ ไอโฮ่
ขึ้นพาดเปลี่ยนดีจังเลยเนาะวานนี้เนาะ
เปลี่ยนดี
โอ้เข้าป่าจะอย่างนั้นเดี๋ยวนี้
อืม อยู่ในกรงไม่มี ไม่ค่อยมีคารมนะครับ
เออขึ้นเข้าพะเนียดมีคารมเลยอ่ะ
เนี่ยครับต้นมันน่าติดตรงไหนครับเนี่ย
ขันอยู่บ้านธรรมดาไม่มี
เนี่ยครับ
ไม่มีคารมอ่ะ
ต้น ต้นตีนเป็ดเนี่ย เนี่ยใส่กิ่งเนี่ยไหมครับ
เออ
กิ่งไม่น่าติดนะลุงนะพะเนียดก็จะล้มแหลไม่ล้มแหลมาติดอ่ะ
เฮ้ยเขาบอกแล้วยังไงมันก็เข้าเขาบอกว่า
โอ้ นกปันไหนปันหนึ่งไม่เข้านะครับ อยู่ที่นกต่อครับ
เออมันจะอยู่ที่นกต่อเรา
ดูดูมันคู บ้านเดียวกับ นกพี่แทนนะครับ ตัวนี้ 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 ตัวนี้มาหลายรอบแล้ว ลุงเพิ่งแบ่งนะลุง <laughs> จะไปต่อโชว์เขาแล้วทีเนี้ย นกหมาน
ฟังเสียงขันยัง
โอ้ดูความหมานครับน่ะนกมาอีกแล้วเนี่ย มาหาถึงที่เลยนะนกขันอยู่นี่มาเลยอ่ะ น่ะ อยู่ต้นตีนเป็ดเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ จะมืดมืดหน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกางกิ่งเนี่ย
อ๋อ
ตัวเมื่อวานนี่ลุงหางหลุดหมดเนาะ
โอ้ไม่มี หางเส้นหรอกตัวนั้นนะโอ้ยมันกล้าเข้ามางี้หรอกเฮ้ยตื่นแล้ว
นี่คนละตัวโอ้โห หมันจริงนะครับ
นกที่ไหนมันจะ
ไอ้นี่ขันนี่มาเลยเนาะ
โอ้ไม่ห่วงแล้ว
<laughs> เสียงเสียงอ้อนนกดี โอเคครับผมเอาละครับเอาละครับเข้าพเนียดผมแล้วนะครับ
ยังไงมันก็ต้อง ระวังตัวมันสัญชาตญาณนกป่า
ใช่ตัวเล็กๆดูครับ นี่เดี๋ยวไป เทสที่บ้าน <laughs> นะครับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้นกเฉลยนะครับ มัดใส่ถุงมาครับ เดี๋ยวเอานกเฉลยออกมันจะตายครับ โอเคครับ นกนี่กรงยังไม่ได้ทำเดี๋ยวต้องเอาขึ้นต้นไม้ไปก่อนครับ โอเคครับผม ได้มาแล้ว นกเฉลย นู่นนะครับ เอาขึ้นต้นไม้ไปนู่นครับ ผมกำลัง เย็บถาดรองขี้ครับ โยนสองกุกอยู่นะครับ เจ้าโฮ่เจ้าโฮ่เดี๋ยววันอาทิตย์จะได้ไปต่อกับทีมงานครับ จะหมานหรือไม่หมานรอติดตามชมนะครับ <laughs> เอาไว้ต้นม่วง อ่ากุกเดียวก็มีนะครับ โอ้มันเห็นนกกระปูดบินผ่านครับ <laughs> เจ้าของว่าฉลาดมากนกตัวนี้ถ้าเห็นนกกระปูดหรืออะไรนิ่งๆตึ๊บเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเย็บถาดรองขี้ก่อนครับกำลังนั่นครับ จะได้เอามาใส่กรงครับ ตอนนี้ใส่พะเนียดขึ้นต้นไม้ไว้อยู่นะครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำเร็จแล้วครับวันนี้ <laughs> ดีใจมากครับ นกหมานเข้าบ้านอีกเข้าค่ายอีกหนึ่งตัว โอเคครับ นะโยนแล้วครับ